สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็มาพูดถึงเรื่องราวของ Tom Holland นักแสดงผู้รับบท Spider-Man ที่พวกเรารักกันดีกว่านะครับผมคิดว่าในช่วงเวลานี้เองเนี่ยทอมเนี่ยน่าจะต้องการกำลังใจเป็นอย่างมาก แล้วก็อยากให้เวลาเนี่ยอยู่คนเดียวมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราก็จะไม่พยายามบอกให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามตัวของทอมนะครับ เพราะว่าทอมเองเนี่ยได้ประกาศออกมาผ่าน Instagram ของเขาครับ ผ่านวิดีโอที่เขาใช้เวลาอัดประมาณ 1 ชั่วโมงในการคิดในการตัดสินใจที่จะพูดออกมาเลย ตัวของเขาได้ตัดสินใจที่จะลบแอปโซเชียลมีเดียออกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า Twitter เองก็ตาม นั่นก็เพราะว่ามันทำลายสุขภาพจิตของเขาเป็นอย่างมากนะครับ มันกระตุ้นให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่จนรับไม่ไหวนะครับ และยิ่งเรามาอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเราเองเนี่ย มันก็จะมีคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ คือในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามอะต่อให้คุณเป็นคนที่คนรักสุดๆไปเลยอะมันก็มีคนเกลียดคุณ มันก็มีคนที่อยากจะด่าคุณอยู่ดีนั่นแหละ ต่อให้คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะคุณก็โดนด่าถูกปะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราเผลอไปอ่านตรงนั้นน่ะเราอาจจะลากยาวหาคนที่มันด่าเราเยอะๆแล้วมันจะฉุดเราให้ดิ่งลงจมลงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกของ Tom Holland เลยนะครับผมและสุดท้ายเองเนี่ยเราก็เคารพการตัดสินใจของเขา โดยตัวของเขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ยตัดสินใจที่จะถอยออกมาก้าวหนึ่งโดยการที่จะลบเหล่าโซเชียลมีเดียพวกนี้ทิ้งออกไปนะครับก็คงอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่รักเนี่ยให้มากขึ้นนะครับผมไม่ต้องแคร์โลกทั้งใบหรอกนะครับตัวของ Tom Holland เองเนี่ยนะครับผมก็มีผลงานการแสดงที่ยอดเยี่ยมนะครับและเราเองเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วปัญหานี้เองเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ Tom Holland หรอกนะครับผมดาราหรือว่าเซเลบคนอื่นๆเนี่ยก็มีปัญหานี้กันเยอะมากๆเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะทนได้มากขนาดไหนอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแต่หลายๆคนเองเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันเยอะมากๆเลย ไม่เชื่อลอง search ไปได้เลยนะครับผมแบบอารมณ์แบบเราคนดังที่ร่ำรวยแต่ทำไมถึงเครียดอะไรแบบนี้ผมเคยไปนั่งดูอยู่นะครับมันก็จะชื่อคลิปประมาณนี้แหละแบบ rich celebrity on being not happy but depressed นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็ลองไป search ดูได้นะครับผมก็จะมีแบบ interview มีบทสัมภาษณ์ของเราคนดังมากมายเลยเนี่ยจะเป็น The Rock จะเป็นแบบคานเยเวสจะเป็นคนนู้นคนนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเอมมาสโตนเนี่ยจะได้พบเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะการเป็นคนดังคนที่ร่ำรวยเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำตอบของชีวิต หลายๆคนคิดว่าเราต้องเป็นคนดังคนที่ร่ำรวยเนี่ยเราถึงมีความสุขนะครับแต่จริงๆแล้วความสุขเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเราความสุขมันอยู่ที่ตัวเราอ่ะมันอยู่ที่คนรอบข้างมันอยู่ที่เพื่อนเราไม่ใช่อยู่ที่โลกทั้งใบจะคิดยังไงกับเรานะครับหลายๆคนที่ประสบปัญหานี้อยู่เนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็สามารถหาความสุข หาแสงสว่างหาอะไรบางอย่างที่เป็นความสดใสในชีวิตได้และผมเองเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหาสุขภาพจิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเราเองก็พยายามจะอยู่กับเพื่อน พยายามจะอยู่กับคนที่เรารัก พยายามจะพูดคุยแต่เรื่องบวกๆเรื่องที่สดใส ไม่พยายามลากตัวเองไปจมดิ่งนะครับพอยิ่งเจอเรื่องราวของ Tom Holland นี่เองเนี่ยก็เลยคิดว่าเราควรต้องทำคลิปนี้ออกมาด้วยแล้วว่ะเพราะว่าเราเองก็มีปัญหาตรงนี้เหมือนกันจากที่เคยเป็นคนที่แบบว่าปล่อยวางจากเป็นคนที่เคยแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ผ่านมาผมไม่มีความสุขในชีวิตเลยนะครับก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเหมือนเราก็คิดว่าเราปลงได้ในระดับหนึ่งแล้วแต่พอเราออกมาเจอโลกเนี่ยเหมือนโลกมันก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแย่ๆแล้วเราก็ถูกมาดึงกลับไปนะครับก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขมากที่สุดก็แล้วกันนะก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเหมือนกันแหละ <laughs> แต่ตัวเองก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เหมือนกันนะในเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าเรามาพยายามสร้างความสดใสให้กับทุกคนดีกว่านะครับแล้วก็อย่าไปว่าใครเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับ Tom Holland ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ